ก็สวัสดีนะครับ เพื่อน สายเปตอง คนรักเปตองครับ วันนี้มาอยู่ใต้ทางด่วนคลอง5ชมเปตอง ของ ไวท์เฮาส์สัญจรนะครับ ทั่วไปชายแต่จำกัด100รายชื่อทีมชาติ อันนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชูบางใหญ่เจอกับทีมตะวันนาครับ ดาวรุ่งครับเจอกับไว้เก่าอันนี้รอบที่2แล้วนะครับ รอบที่สองนัดแรกนะ จะดูว่าใครจะได้แต้มแรกไปก่อนนะ จะยงเต้บ้องโว้ตีลูกแรกโดนสาแล้วครับ ดูน้องเขาจะเข้า เชิงดีเหมือนกันเปลี่ยน แม่หลังนิดนึงครับ ลูกนี้เกือบจะเปลี่ยนนะ ดูอาวุโส สู้กับวัยรุ่นนะครับดาวรุ่ง ตะเกื้อ ตะเกื้อมา2แต้ม ตะเกื้อเข้ามาอีก ตะเกื้อมา3แต้ม ตอนนี้ตะเกื้อทำได้3แต้มแล้วครับแต่ตะยุงจะลากแก่นท่วมมา โอ้ยได้3นะเหลือลูกอีก2ลูก <laughs> พลาดไม่ได้ อ้าว4แต้ม อ้าว5แต้มต่อให้ก่อนครับ5แต้มครับ เดี๋ยวโดนเด็กไล่ทุบ แก้ข่าวแก้ข่าวครับเขานำ 7-0 ก็ได้แต้มต่อ2แต้มด้วย <laughs> ผมนึกว่าเขาไม่มีแต้มต่อกันนะครับอายุ60 ปีได้แต้มต่อ2ครับพี่60 ปีได้แต้มต่อหมดนะครับ อันนี้ตะวันนาครับ นะรอบที่2นัดแรกนะครับ น่าจะอยู่สายเดียวกันกับ ทีม อะไรไม่รู้ไปตองหลักสี่ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง เข้ามาเปลี่ยนครับ แต่เกลือไม่ให้ตีด้วยบอกเข้าเปลี่ยนเข้าเปลี่ยน ดูแต่เกลือเข้ามา บ้องแงงไม่เดิน โอ้ ดูครับ พี่ยงตีบัง ลุย เดี๋ยวผมจะให้ดูสายนี้ทั้ง3ทีมแล้วกันครับดูว่าใครจะหลุดไปรอบที่3ได้ ตอนนี้พี่ยงต้องมาช่วยเข้าแล้วครับลูกเสียเปรียบมายังไม่เปลี่ยนครับ ตอนนี้ตะวันนาได้เปรียบลูกนะครับ ลูกนี้ เปลี่ยนเจียนเจียนนะ จะเข้าครับไม่ให้ตีจะเข้าครับ ดูครับ ก็ยังเข้าไม่ได้ครับ น่าจะได้2แต้มยังไงไม่แน่ใจครับอยู่ที่ลูกบนด้วย ดูนะครับถ้าน้องตีแสดงว่าเพิ่งได้แต้มเดียวนะครับ ถ้าเข้าแสดงว่าได้2แล้วโอ้โห คนละทิศละทางเหมือนกัน ดูครับ รอบโอ้ยเชียร์แจน ต่อครับต่อ
โอ้ยดึงขึ้นมาลูกนี้ครับดึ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 บโอ้โห
อ้าวจริงออกอีพอยเมีย
เรียบร้อยครับ
เจ๊สั่งเจส่งจีทีมวันนี้รอบแรก เจ๊ตะวันนาเขาไม่เน้นเอาฝีมือเขาปั้นเด็กครับ
ลูกนี้ครับโอ้โหใช้ได้ครับ
ปั้นกระดูกเด็กเผื่อวันข้างหน้าก็อาจจะค้นพบ
ป่าดึงขึ้นมาครับ สวยงามครับ
นักเปตองดีๆเกิดขึ้นมาก็ได้ครับ น้องเขาเข้ามา แวบลูกนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยนสวยเนี่ย
เข้ามาลูกแรกก็สวยไปแล้วครับลูกนี้แม่ ไปก้อยไปหน่อยครับ
ตะยงต
อายุโอ้โหป๋ายงตีสวยครับ
ี
ป๋ายงอายุไม่สนนะครับป๋ายงครับตีอย่างเดียวครับ ลูกนี้ตุยครับดึงมาลูกนี้เปลี่ยนครับ
จับ เปลี่ยนแต่ห่างเอ้า
เฮ้ยเกือบ
เกือบออก
ลูกนี้ป๋าดึงขึ้นมาโอ้โหลูกนี้เลยครับลูกที่สามครับโอ้
แต่เกลือหลุดหมดแล้ว
เอาอีกแล้วครับมายังไงครับ โอ้โห ยังครับเอาละครับ เอาละครับ เอาแล้วครับ กลับมาเป็นต่ออีกแล้วครับ ตอนนาสามครับกลับมาเป็นต่ออีกแล้วครับ
<laughs>
ป๋ายงเหลือสองครับน้องปอเหลือสามครับ ลูกนี้ป๋ายงตีลูกนี้โอ้โหอยู่เลยครับ
โอ้ตีไล่เลยโอ้โหตีลูกจอดเลยครับ น้องก็ต้องเข้าที่2ก่อนค่อยจะตีได้นะครับ
ลูกนี้น้องปอครับ ขอบคุณครับ800คนดูนะครับ น้องปอครับเข้ามาเที่ยวครับตรงนี้ครับ
ดูน้องเขาจะเข้ามาคุมในโซนได้ไหมเอ้ย
โอ้โห
ออกทั้งคู่ แต่เกลือได้ ตอนนี้ลูกได้เปรียบอยู่นะครับ
ไม่ต้องก้อยมากหรอกเปิดธรรมดาเนาะ ผ่านลูกล่างมาก็เปลี่ยนแล้ว ดึงก้อยไป ลูกนี้มันพอครับ เข้ามาแท็กเขาออกครับหรือว่าไม่เสียเปล่าครับ
โอ้ลูกนี้เสียเปรียบนะ
เอาอีกแล้วครับกลับมาเป็นรองอีกแล้วครับโอ้โห
ตอนนี้เสียเปรียบแล้วนะครับ
เปตองครับ
แต่ยงจะรอตีรับสองอย่างเดียวนะครับ
2 หรือ 3ก็ไม่แน่ใจครับ
โอ้กะโอ้โห
ยุงมาเอา2ครับลูกนี้ครับโอ้โหถ้าไม่ชนนี่ก็อัดลาดแล้วครับ อัดลาดแล้วครับ
ดูพี่ยงจะตีลูกนี้ อ้าวอ้าวอันธพาลอันธพาล
เอาแก่นออกครับโอ้โห
ดูต่อครับ ตัวนะเข้ามาลูกนี้เข้าดี นาเกลือเข้าไม่เปลี่ยนครับ ลูกนี้จะตีแล้วครับ ลูกนี้ว่าตียากก็ยากง่ายก็ง่ายโอ้ได้สองเลยครับตอนนี้ น้องเขาจะเข้ามาคุมดีขนาดไหนดูนะครับ ดูลูกเข้าลูกนี้ ชอบไม่ยังเสียสองอยู่เลยครับ โอ้แท็กสวยมากลูกนี้ จบ สองแต้มอีกแล้ว ดูนะครับ โอ้ลูกนี้เข้าสวยเปลี่ยนด้วยครับ ตะยงตีป้อง ไม่ตายฮะ ตะเกื้อจะเข้า โอ้ยดันเข้าสวยด้วยลูกนี้ เข้างามมาก <laughs> ดูลูกนี้น้องเขาตีถูกนี่แก่นเคลื่อนแน่ๆครับ จะเคลื่อนไปไหนฮะ ลูกนี้เหมือนจะตีไม่ได้นะครับลูกสุดท้าย ต้องเข้าคุมอย่างเดียวป๊อก เข้าสวยครับ นักเกื้อเหลืออีกหนึ่งลูกนะครับจะทำแต้มเพิ่มได้กี่แต้มครับ โอ้ยแต้มเดียวครับ ดูต่อครับนักเกื้อจะเข้ามา
เข้ามาครับ
เข้าหลุดครับลูกนี้ถือว่าเข้าหลุด
ปากเกลือใช่ไหม
ปากเกื้อ ปากเกื้อปากเกื้อ
เอื้อ ปลาเอื้อ
<laughs> เกื้อ
เอื้อ
ครับ
ขอไก่ไหม
ครับ
ปลาเกลือครับ ปลาเกลือครับปลายุงครับ ลูกนี้ตุ้ยครับจะเข้ามาเทียบเข้ามาเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่าครับโอ้โหลูกนี้สวยงามครับ
ดูน้องเขาเข้ามา เอาเปลี่ยนลูกอยู่ล่างสวยแต่ยุงต้องตี
ป๋ายุงครับ ตีลูกนี้ครับ
แชมป์
ปังเข้าให
ขอสมก
้
ครับ
โอ้โหตีง่ายๆครับ ส่งออกไปนี่ อัดยาเข้าไปอัด40อัด35เข้าไปอีก ตึกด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 ึกลูกนี้ดิ้นครับ
ลูกนี้เปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ดิ้นก็เปลี่ยนครับ
เหมือนเปลี่ยนนะเปลี่ยนห่าง โอ้ตีเลยครับลูกห่างๆนี้ตีเลย
ป๋ายุงครับ
บ้องอ้าวใกล้กว่าเดิม <laughs> ตีมาให้ใกล้กว่าเดิม
ปังเขาให้เอา บังเหลี่ยมไหนไม่รู้ครับ
ดูนาเตือนาเกลือเข้าลงนี้กัน
ขอบคุณ 700 คนดู ลูกนี้ปักแล้วโอ้โหปักแรกยังไม่ถึงครับ
<laughs> หลุดอีกแล้ว
แหม จะตกแล้วให้มันเลยมาตรงเนินหน้าแก่นครับ ให้มันลวกเข้ามาครับตกแล้วก็ให้เดินชวบเข้ามา โดนหินลอยครับดิ้นครับ
ดูแต่เกลือเข้ามาครับ
ไปทางด้าน ขวาครับ
ชอ
เนี่ยจะมาอย่างเงี้ยครับ
บ เข้าเปลี่ยนสวย
จะมาอย่างเงี้ยครับน้องปอครับ ลูกนี้ครับน้องปอครับ ตีถูกรับหนึ่งตีจอดรับสองครับ
ดูลูกตีของ ดาวรุ่งทีมตะวันนา ป้อง
ปังเข้าให้สวยงามครับ แบบนี้ตีตรงๆก็โดนครับ
ยุง ลอยมา
ป๋ายุงครับโอ้โห
โอ้โหเข้าเปลี่ยนเข้าสวย ดูลูกตี
ลูกนี้ครับปล่อยตรงๆสวยครับ
ปล่อยมา
ปล่อยมาปังเขาให้
โอ้ย ลูกตัวเองครับ
ตีได้ครับทั้งหมดแล้วครับตีได้ครับตรงนี้ตีต่อครับ ปอครับปังเขาให้หย่อนลงหย่อนลง
ได้หนึ่งแล้วครับแบบ
โอ้ย ลูกนี้ตีเข้า
อันนี้จะเข้าแต้มที่สอง
รับสองแต้มครับลูกนี้ โอ้
<laughs> ดูต่อครับ ตอนนี้ทาง ลูกพี่ยงจะตีครับลอยมาปั้ง ลูกนี้ค่อนข้างไกลครับ9 เมตร ตรงโอ้โหตรงหน้าตรงหมดครับแต่ตกหน้ามันไกลครับ ถ้าเป็นดินแห้งถูกตั้งแต่สองลูก โอ้ยเว้ย เข้ามาเปลี่ยนเฉย มือตีไม่เอาอ่าวครับมือเข้าดีเกินนี่มือตีเนี่ยดูดิ แชมป์ขอถมกนะครับ อันนี้มันไกลนะครับไม่ใช่ว่าเขาตีไม่แม่น มันระยะไกลมากนี่เหมือนกันนะเอ้า <laughs> ลูกเข้าแต่เกลือแสบมากครับ <laughs> ดูต่อมันก็จะแจ้งไง โอ้ตรงนี้หลุดแล้วครับ แต่ลูกนี้ก็น่าจะเจ็บแต้มกันได้ยากนะอาจจะได้แล้วได้เลยนะ ดูนะครับว่าเขาจะแก้กันยังไง นี่ช่วงช่วยคุมอย่างเดียวแล้วครับ โอ้ ผมสองนะ ดูตะเกื้อจะเข้ามาไง โอ้ สวยอีกแล้วแต่ลูกล่างเป็นก้างขวางคอครับ ดูนะครับ จะแท็กลูกออกได้ไหม เขากะแท็กนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้ ออกจากเข้าเจ็บแต้มอย่างเดียวครับ
ยังมีลูกนู้นเหลี่ยมรับอยู่
โอ้ยได้สองโอ้โห เข้ามาได้ยังไงล่ะอีพอเป็นต่อ แต่ไกลแต่ไกล
เกือเข้าไปสวยงามครับ น้องปอครับมีถ่ายรูป
โดยโอ้ตีผิดนะไปตอง10 มา
โอ้โห เอาอีกแล้วครับตะคริวกินมือนะครับ
มีสิทธิ์เกมที่ไม้นี้นะ
ลูกที่สองครับปังเข้ามานี่เรียบร้อย
เอาตีรถเปล่าครับ
ลูกแรกตีไม่ถึงมือครับหลังคานู่นเลยครับ
ตีรถเปล่าครับแกนดอก
แกนออกเรียบร้อยครับ
ชมต่อครับ อันนี้เหมือนจะเป็นขสมกด้วยกันทั้งคู่มั้งแต่เกลือก็เหมือนจะเป็นคู่หูกันมาก่อน โอ้ย นึกว่าจะหนุนแก่นตีแก่นออกอีก ดูลูกตีน้องครับ ลอยปั้ง แช่เกียร์เสียเปรียบนะครับ ลอยจอก เปลี่ยนครับ ป้อง ยงดูพี่ยงเตรียม ลอยมาป้องหวยข้ามหัว ให้ดูอีกสนามครับ เซียนตีป้อง ตะเกื้อเข้าสนามนี้ครับโอ้โห แสบชิบหายเลยตะเกื้อ จง ไม่ออกตีไม่ถึงครับ ลูกฝั่ง สงสัยเปตองน่าจะ ไม่แน่ใจนะครับ พอเหลือลูกสองลูกต่อสามลูก ลูกนี้เปลี่ยนได้ไหมโอ้ย ลูกนาเกลือยังได้อยู่ครับลูกบนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ได้ดึง
ไปลูกมันเล็กกว่านั้น
ดูต่อครับ แต้มนี้มันเป็นแต้มเจมนะน้องก็จะเข้าเปลี่ยนได้หรือไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ กับลูกเกมนะครับ ตัดสินใจตีครับอ้าวได้ฮะได้ ดูลูกตีนายงลูกนี้นะครับปล่อยมา ไม่รู้ใครได้ ดูนะเกื้อจะเข้าเจมนะครับลูกนี้เสี่ยงตีไม่ได้ครับ เผื่อข้ามมานี้โดน ตัวเองเสียห้าเลย เจมไม่เจมครับ ดูต่อพี่น้อง
ลูกนี้ตุ้ยเข้ามาสวยครับ3-10ครับ ปาเกลือครับ เกลือครับ
ดูนะครับ
นั่งดึงขึ้นมาลูกนี้ตึ๊บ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 โอ้โห
เพื่อดึงมา สวยครับ
ลูกนี้ตุ้ยขอเทียบก่อนว่าอย่างนั้นครับ ลูกนี้ ตุ้ยจะขอตกเดินหานะครับ เข้าใกล้อีกนิดเดี๋ยวค่อยตีก็ได้ว่าอย่างนั้นครับ โอ้โหได้ดังใจหมายเลยครับลูกนี้ครับ
เงาแพ็กสวยครับลูกนี้ แพ็กลูกนี้สวยมาก
ไปแล้วครับป๋ายุงครับ ป๋ายุงครับ ไอ้ลูกนี้
ซัด บัง
ปังเข้าให
เอาตายเอาแก้ตายครับ
้ เริ่มหย่อนเริ่มแจวแล้วครับป๋ายุงครับ ขอบคุณ 1,200 คนดูนะครับ ลูกนี้ตุ้ยเติมขึ้นมาลูกนี้ตึ๊บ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 โอ้โหดิ้นครับลูกนี้ครับ
นี่ก็เหมือนเปลี่ยนนะครับ
ดิ้นครับ
ดูได้ประมาณดูได้อย่างนั้น
ต้องตีแล้วครับลูกเกมครับ ตีถูกทุกเม็ดครับ มีสิทธิ์ไม่เกมครับ ปังเขาให้โอ้โห มีสิทธิ์ไม่เกมครับมีสิทธิ์ไม่เกมครับลูกนี้ครับตีสวยครับ ลูกนี้ ปายุงครับ ตึ๊บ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 โอ้โห
โอ้จงแก่นมาจิน
ดึงแก่นขึ้นมาอีกครับ ก็คงต้องตีแล้วครับลูกเกมครับ
ดูลูกตีลูกนี้นะครับถ้าตีถูกไม่เจมถ้าตีผิดเจมทันที
ปังเขาให้เรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค้ร
เจมแล้วครับเปตองครับเจมแล วั
บ โอ้โหเหนียวจริงๆครับ
อาวุโสชนะไวกระเตาะครับ
ใครมันหน้าใครมาหน้าอ่อนๆหน้าซีดๆแต่มันโดนทุบหมดเลยครับสวนี่ไม่ไหวครับสวสองท่านนี้ครับ จำไว้เลยนะครับป๋าเกื้อกับป๋า